ชาเขียวน้ำผึ้งมะนาวชาไทยอเมริกาโน่ ทำเป็นตู
เอ็มร้อยไหมเอ็มร้อยมา
แล้วแต่ไม่ชอบดีดเลย
ชอบดีสิ
เป๋มึง
โอ้ยแล้วอีกโน้นกับอ่า
ยังไม่มา
เออกับอะไรนะเรียบร้อย
เอ็มร้อยจะแยกยังไงเธอ ให้มันดีดเป็นดีดตายดีดสโลว์ได้
ชาดำเย็นชามะนาว
ชาเย็นหรือชาดำ
ไม่ไม่อ่านเฉยๆ
อ๋อ
ชาเย็นเนี่ยหวานปกติหนึ่งใส่ถุง
โอเคโอเค
แล้วก็ของพี่หญิงอ่ะเอาอะไรกาแฟหวานมากนะของพี่หญิงเอานัวๆโอเค
กาแฟใส่ถุง เราไปกิน
แต่ไม่ต้องคิดเงินพิเศษนะแต่ทำพิเศษให้แก
คิด แล้วมันจะไม่ใช่เรื่อง อันนี้ชาเขียว
แล้วอีกอันหนึ่งก็คือบวยใช่ไหม
ใช่
น้ำบวย
น้ำบวย
น้ำบวยกับชามะนาวเนี่ยไหนชื่นใจกว่ากัน
บวย
บวยโอเคเอา
ถ้าพูดถึงคนชอบกินหวานๆจะเป็นหวานๆแต่อันนี้จะเปรี้ยวปี๊ดนะ
เออไม่เป็นหวานเพราะเขาเป็นเส้นเลือดในสมองตีบ
อืม
เป็นสามแล้วนะ เป็นหนึ่ง
น้ำเขียวมะนาวชาไทยอเมริกาโน่กาแฟบ๊วยสี่แล้วเนี่ย
สอง เออก็เลยอีกคนนึงอีก
ห้าแล้วเนี่ยห้าแล้ว
ห้าแล้วเหรอห้ากับอะไร
กาแฟไงเขียวน้ำผึ้งนี่เขียวน้ำผึ้งกำลังทำแล้วก็ชาไทยแล้วก็อเมริกาโน่แก
เดี๋ยวนะ
ห้ารวมแกแล้วก็กาแฟแล้วก็บ๊วย
ขาดอีกคนนึงเดี๋ยวนะมีไออีฟพี่อีฟพี่หญิงไอ้กุ้งไอ้ไอ้ปุ้ยพี่หมูหนูใช่ห้าถูกแล้วแล้วอีกคนนึงที่เหลือหก เอาอะไรวะ
เขาเลี้ยงแล้วเหรอ เขาเลี้ยงแล้วเหรอ
ก็เราเลี้ยงเองเราได้คนละต้องสามสิบ
เขาไม่ได้เหรอ
เขาไม่ได้ดิพวกพี่หญิงเขาได้พวกฉัน
ไม่ให้คนอื่นอ่ะ
เขาได้แต่เขาก็ให้เงินกันคนละสองร้อยแต่เขาไม่ได้ให้เราหรอกเออ
เรา เขาเลี้ยงกัน
เออเขาไม่ได้ให้ไปเลี้ยงข้าวไงเขาก็หาแล้ว
ใช่จริงอ่ะที่เดิม แต่ไม่ได้อยู่พร้อมกันไปพร้อมกันได้
ใช่ใช่ อ่าเอออีกแก้วหนึ่งสุดท้ายเอาโอเลี้ยงยกล้อนะ โอเคเพราะว่าหนูทำไม่เป็นใช่ไหมคะโอเลี้ยงยกล้อ
กูรู้ว่าแค่ใส่นม
เดี๋ยวจะได้สูตรแล้วก็ใส่นมจืดเข้าไป
เออก็แค่นั้นแหละเออมันจะเป็นยากเย็นอะไร
เหี้ยสวยสวยเอาเรียนมาเลยค่ะเขาเรื่องมาคุณรุ่น
ยาสติแตกเนี่ย
ของเขาเจ็บ
อันนี้ก็อันนี้อันนี้เอออันนี้ชาไทยนะคะ เด็กก็อยู่กับ
โอเลี้ยงยกล้อแยกน้ำนะเขายังไม่เข้าเขาเข้างานบ่ายโมงครึ่งกับชาเขียวนะสองคน
คุณไม่เคยได้กำไรหรอกคุณพิเศษแต่ว่าไม่คิดพิเศษ
ก็ให้พี่หญิงไง
พิเศษทุกอย่างแต่ไม่เคยไม่คิดพิเศษ
มีพิเศษแต่พี่หญิงคนเดียวแหละนอกนั้นทำปกติ
ไปเรียนค่ะไปเลี้ยงเพื่อน ยังไม่เลี้ยงกูเลยโบนัสออกสี่หมื่นไปเลี้ยงเพื่อน นะกูนี่ไม่ใช่เพื่อน
เราเลี้ยงอะไรก็ได้หรอกเออไม่ได้เพื่อนไง
กูนี่ไม่ใช่เพื่อนไม่มีความเป็นเพื่อนเลยไม่สำคัญไม่กูสั่งนะกูไม่ได้
ลูกกับ
เออผมเป็นเพื่อนกว่า
ไม่น้ำผึ้งไม่ต้องเข้ม
เออ
เอาอเมริกาโน่เข้ม
น้องมันมีปัญหาค่ะมันไม่ใช่ปัญหา
น้ำผึ้งมันเค็มไม่ต้องเข้มมันไม่ดีด
ไม่เข้มประหยัด
มันไม่ดีดน้ำผึ้งอ่ะอันที่ดีดคืออเมริกาโน่เขาดีดดีดเข้มเข้ม
เออ มึงกินแม่เมนูร้านอาหารแดกกูไปร้านไก่ย่างวิเชียรอย่างเงี้ย กูวิเชียรไงมึงก็ให้กูไปกินถึงเพชรบูรณ์กูคงเออ
นี่ไม่ไม่มีกะปิ
นะ
เป็นแต่ส้มตำเขาอร่อยแต่ได้น้อยมาก
โอ้ยพอหยิบมือไม่หยิบอะไรไม่พูดออกคลิปกูขี้เกียจอัดแล้วเพื่อนๆเลย อันนี้อเมริกาโน่นี่แหละ กาแฟอเมริกาโน่ชาไทย ชามะนาวแล้วบ๊วยบ๊วยแยกน้ำเหรออ๋อไม่ใช่
ได้ไม่ไม่ใช่ไม่ไม่แยก แยกน้ำคือชาเขียวกับโอเลี้ยงไม่พอ
อ๋อบวยนี่บวยน้ำหรือบวยโซดา
ไว้อร่อย
ไม่แต่เขาชอบอ่ะอุ้ยโซดานี่เขาชอบแต่ก็กินเป็นก็
เออ
สำคัญบางคนไม่ชอบโซดาไง
เอาไว้น้ำเนี่ย
ใส่น้ำปะ เป็นสูตรแบบบวยโบราณที่เขาขายตามตลาดเช้าอ่ะบวยน้ำ
เขาไม่กินเหล้า ไม่รู้จักดูโบรู้จักเด็ก ทำเรา
ที่มันสั่งร้านกูไปเลี้ยงเนี่ยถ้าสั่งร้านอื่นเลี้ยงแล้วแถมยังมาเซ็นกูอีกนะมึง
ขาดหรอ
ตาย
เป็นก็เซ็นแค่วันสองวันก็มี
มึงอย่ามึงอย่าคนนั้น
เอาไม่ครบก่อนเอารองเท้าหายไปไหนล่ะเฮ้ย
อะไรหมาหมา
เอาทำไมมันเร็วจัง พี่พี่
ขาดแล้วระวัง หมา
แล้วมึงพี่มาทำไม
โรงพยาบาล ซื้อหวยยังอยู่นะ
ไม่ต้องกลัวว่าตัวเองดีแค่ไหน
เดี๋ยววันนี้เราจะถูกหวย
ไม่ต้องกลัวว่าตัวเองนั้นสุดยอด
ติดตาย
อะไรคุยกันเนาะ
สวย ไม่ใส่น้ำมันก็จะไม่เหมือนไม่แหละ เข้าใจไหมเนี่ย
ที่ไหนโอ้ร้านข้าว
วันนี้กูถูกหวยแน่นอนเราเราไม่ค่อยรับ วันนี้ถูกหวยอีกแน่นอนชัวร์ อันนี้ของผู้หญิงด้วยนะ
ไปบ้านหมักม่วงไหมล่ะ
ไม่เอาไม่ชอบไม่ชอบไปไหนดูค่ะดูไป
มันอยู่ตรงไหนบ้านหมักม่วงเนี่ยเขาเนี่ย
มันมันไม่อร่อยไก่ นะโอ๊ย
ซื้อข้าวเหนียวมะม่วงชุดหนึ่งมันก็ได้แล้ว
มันอร่อยไหม
อร่อยอยู่นะร้อยสี่สิบบาทไม่แพงกินสามคนกับลูกกับพี่ก็กิน
โอ้โหเนี่ยเรา